สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับก็ ประมาณว่า PF จะ นำไก่ พ่อแม่พันธุ์ต่างชาติเข้ามาใหม่นะครับก็เลยทำเตรียมเล้าให้เขานะครับเพราะว่า มาใหม่ต้องอยู่ใกล้ๆหูใกล้ตานะแล้วช่วงนี้หน้าร้อนนะครับ PF ก็เลยไม่ได้ มีไก่หนุ่มมาเดินในล็อกนี้นะที่เคยทำไว้เป็นไก่หนุ่มนะก็เดี๋ยวข้างบนเนี่ย ถ้าเอาพ่อแม่ไก่มาอยู่เนี่ย นะครับข้างบนเนี่ยมันเปิดโล่งแบบนี้ ถ้าเกิดเขากระโดดข้ามไปมันก็จะมีปัญหาได้นะครับ พี่เอฟก็เลยเดี๋ยวจะเอา เขาเรียกว่าเนี่ย ตะข่ายแบบเนี้ย ไปคลังปิดข้างบนนะแล้วก็เดี๋ยวจะพ่นยาฆ่าเชื้อข้างล่าง ให้เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณว่า เอาวงมาใส่แล้วเอาโอ่งมาใส่นะครับก็จะเป็นล้าวเพาะเข้าไปก่อนช่วงนี้นะครับ ก็ เพราะว่าล้าวเดินเนี่ยตอนนี้เรามีลู่เดินมาวางไว้ด้านข้างข้างหลังอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตรงนี้ตรงนี้ก็เอามาใช้ประโยชน์ในการเพาะพันธุ์ดีกว่าเนาะโอเคเดี๋ยว ลุยงานก่อนช่วงนี้ประมาณบ่ายๆเดี๋ยวจะเริ่มร้อนเดี๋ยวจะเป็น heat stroke ระวังตัวกันด้วยนะครับช่วงนี้ เทรนกำลังมาแรงเลยเทรน heat stroke อาจจะงงคืออะไรนะครับคืออากาศร้อนแล้วก็จะเกิดอาการช็อกแดดนะ ส่วนมากจะเป็นในหมาพันธุ์อเมริกันพิทบูพวก bandog พวกอะไรเงี้ยจมูกสั้นๆระบบการหายใจ ไม่ค่อยดีนะครับก็จะเป็นกับพวกนั้นนะแต่ไงช่วงนี้มา คนก็เป็นกันเยอะเว้ย <laughs> ก็ดูแลสุขภาพครับระวังตัวกันด้วย นี่ครับ พี่เอฟใส่ตะข่ายเสร็จแล้วนะ ใส่ตะข่ายกันข้างบนนะครับยึดไว้แล้วเห็นไหม ก็ออกไม่ได้ ก็เดี๋ยวเหลือ ฉีดยาฆ่าเชื้อครับพ่นยาฆ่าเชื้อนี่แล้วก็ใส่ รังไข่นะเพราะว่าไก่เริ่มไข่มาแล้วนะครับแล้วก็ ใส่น้ำใส่ข้าวนะครับเตรียมสถานที่ไว้รอรับเลย นะครับ ชุดที่1ครับเอาเข้าแล้วนะฮะมาถึงแล้วปลอดภัยนะครับพักฟื้นมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเราพักฟื้นอยู่ข้างนอกมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ พักฟื้นอยู่ในกล่อง10นาทีครับแล้วก็ พักฟื้นอยู่ในสุ่ม นะครับอีกประมาณ3ชั่วโมงนะครับพอปรับตัวได้แล้วพี่เอฟก็เอาเข้าล็อกผสมครับที่เราจัดแจงเตรียมไว้นะฮะนี่ก็ถือว่า โอเคแล้วพักมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็ให้กินน้ำผสม วิตามินเกลือแร่นะครับยาแก้เครียดยาแก้ไข้นะ ทั้งหลายแหละที่เราพอจะหาให้เขาได้ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือชุดที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้ก็ ตัวเมียไข่แล้วนะครับผมไม่ใช่แม่สาวนะเป็นแม่มีผลงานอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมที่ไว้ให้เขาเรียบร้อยเลย <coughs> ก็จะให้เขาพักฟื้นอยู่ในนี้ <coughs> จะให้เขาพักฟื้นอยู่ในนี้แล้วก็ ผสมพันธุ์กันในนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยว ก็ฟักคงฟักไข่ตามปกติครับลูกออกแล้วก็ให้อยู่ในนี้เลยนะครับส่วน จะได้ดูแลจัดการง่ายๆนะครับอยู่ใกล้ๆไว้ก่อนเพราะว่า เพิ่งเดินทาง มาถึงกันเนาะ เสร็จแล้วอยู่นี่กันสักหนึ่งชุดก่อนนะครับได้หนึ่งคอกก่อนแล้วเราก็จะเอาไปอยู่เล้าใหญ่ที่พีเอฟจัดแจง ทำไว้แล้วนะครับเป็นโซนของไก่ ต่างชาตินะครับจะอยู่ข้างล่างนะฮะ ก็ทำเล้าไว้แล้วแต่ต้องให้เขาอยู่เนี่ยสักชุดหนึ่งนะครับคืออยู่ใกล้หูใกล้ตาเราอ่ะ ให้เขามาปรับตัวให้อยู่กับเราจน คุ้นชินกับเราคุ้นชินกับบรรยากาศก่อนทำวัคซีนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเอาลงมาอยู่ข้างล่างฮะนี่ก็ โอเคครับถือว่ากินตาม ของเราได้นะครับเพราะว่าเห็นเก็บข้าวโพดกินอยู่นะฮะ ก็จะได้ดูแลกันง่ายๆนะฮะ นี่ก็ชุดที่สองนะครับ ก็จะมีตัวเมียอีกตัวหนึ่งสีแดงนะครับแต่ยังไม่ได้เอาเข้ามาเนาะ คือ ตัวผู้ตัวนี้กับ ตัวเมียตัวนี้น่าจะทับกันมาอยู่แล้วเพราะว่าเห็นมีไข่อยู่ในกล่องหนึ่งฟองเนาะ ก็จะเอาเข้าคู่กันไว้เลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยเขาพักฟื้นตามอัธยาศัยของเขาอ่ะให้เขาคลายร้อนคลายเครียดแล้วก็เพิ่งเข้ามาอยู่กันใหม่ๆด้วยนะครับเราก็ยังไม่อยากจะทำอะไรเขามากนะครับ ก็อีกหนึ่งอาทิตย์ครับจะทำวัคซีนนะฮะ แล้วก็พักฟื้นจากหลังทำวัคซีนแล้วเดี๋ยวค่อยถ่ายยาพยาธิอะไรตาม step ไปอีก เรื่อยๆนะเพราะว่าเราไม่อยากจะหักโหมเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะทรุดจะโทรมได้เนาะ คือทรุดโทรมอ่ะมันไม่เท่าไหร่ครับคือกลัวเขาจะตุยแค่นั้นเองนะ <laughs> นะเราก็เลยต้องดูแลเขาดีนิดนึงนะปล่อยเขาคืนกันไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอาตัวเมียอีกตัวหนึ่งก่อน นี่ครับแม่ที่สองครับแม่สีแดง ก็ครบแล้วนะครับเดี๋ยวปล่อยเขา อยู่กันนี้เลย มาติดตามกันยาวๆครับ อีกน่าจะสัก 4-5 เดือนครับก็จะอาจจะมี ไก่รุ่น3 เดือนแบ่งนะครับ ชุดนี้ก็เป็นต่างชาตินะฮะ พวก ตรงหน้าระวัง ลุยอะไรอย่างเงี้ยโอ้แบบ M16 เลยปับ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  <laughs> เราสั่งพวก M16 มาปุ๊บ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 นะครับผมโอเคเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เพียไปละบ๊ายบายครับ